ต้าร์บาร์เบอร์ อย่าลืมกดติดตามนะครับ สวัสดีครับ กลับมาพบกับช่างต้ากันอีกแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้ก็จะมาแนะนำการตัดทรง skin fade นะครับผมแบบง่ายๆสไตล์ช่างต้านะครับ ถ้าใคร รับชม นะครับก็ฝากกดติดตามให้กับช่างต้าก่อนรับชมคลิปดีๆแบบนี้นะครับผม ลูกค้าเนี่ยผมยาวมากนะครับผมยาวมากๆเลยเราจะตัดยังไงนะครับผม step แรกเลยนะครับให้เราใช้เบอร์สี่นะครับตัดความยาวส่วนด้านบนออกไปก่อนเลยนะครับผม ไม่ว่าลูกค้าจะมายาวแค่ไหนนะครับเราก็จะตัดผมด้านบนออกไปก่อนนะครับ เพื่อให้เกิดเป็นทรง skin fade นะครับผม เราก็จะไถเก็บผมด้านบนนะครับ ให้สั้นลงนะครับ ไถให้รอบหัวเลยนะครับไถย้ำๆนะครับ จากนั้นนะครับผมก็จะใช้เบอร์สองนะครับ ไถเก็บด้านข้างนะครับผม การไถเก็บด้านข้างของช่างต้านะครับช่างต้าก็จะไว้ ในส่วนของเส้นผมด้านล่างนี้ครับเพราะว่าเส้นผมด้านล่างเนี่ยเราสามารถที่จะ ไถเฟดได้นะครับเราจะต้องไถทิ้งเป็นเบอร์อื่นนะครับช่างต้าก็เลยใช้เบอร์สองในการเก็บส่วนของ อ่าด้านบนนะครับผม เราก็จะไถให้รอบศีรษะนะครับการไถ ให้เส้นผมขาดเท่าๆกันนะครับเราก็ต้องไถแบบนี้นะครับ ไถย้ำๆให้รวดเร็วนะครับไม่ใช่ไถทีเดียว แล้วเส้นผมเนี่ยจะขาดเท่ากัน ทุกเส้นนะครับมันเป็นไปไม่ได้นะครับ เพราะฉะนั้นเราต้องไถย้ำๆ จากนั้นนะครับเราจะมาสร้าง guideline ของแนว fade skin fade นะครับ พอเราได้ guideline เรียบร้อยนะครับช่างต้าก็จะใช้เบอร์ศูนย์ ไถย้อนนะครับ จาก guideline ขึ้นไปนะครับผมเพื่อให้มีความขาวไปอีกนะครับ การจิกแนว fade สร้างแนว fade ก็จะได้ความขาวที่ยังไม่ขาวมาก ตรงฐานทรงนะครับ เราก็จะ ไถย้อนขึ้นไปแบบนี้เลยนะครับให้รอบศีรษะนะครับ ไถย้ำๆนะครับถ้ามีแปรงปัด นะครับในขณะทำงานด้วยก็จะเป็นเรื่องที่ดีมากๆเลยนะครับ จะทำให้เราเนี่ยรู้ลายของผมนะครับผม เวลาตัดผมเนี่ยก็ควรจะมีแปรงปัด ติดมือไว้ด้วยนะครับ จากนั้นนะครับช่างต้าก็จะมาเก็บด้วยเบอร์ ศูนย์จุดห้า นะครับ ช่างต้าจะใช้การปรับฟันลงมา จากนั้นก็ไถ เก็บนะครับ จากแนวเฟดขึ้นไปด้วยเบอร์ ศูนย์จุดห้า แบบนี้เลยนะครับ สร้างให้เป็นแนวเป็นชั้น นะครับผม ที่ชัดเจนนะครับ เห็นไหมครับ เป็นแนวเป็นชั้นที่ชัดเจนนะครับ การไถ skin fade เนี่ย เราจะต้องการความละเอียดที่ค่อนข้างที่จะมากนะครับผม หรือว่าเป็นการไล่เงานะครับ ไล่ชั้นของเบอร์ที่มาก เพราะฉะนั้นเนี่ย ทรงนี้อาจจะเป็นทรงที่ค่อนข้างที่จะยากนะครับสำหรับใครหลายคนนะครับ ที่เพิ่งเริ่มนะครับ เพราะฉะนั้น คลิปนี้ก็น่าจะตอบโจทย์นะครับ เพราะว่าช่างต้าจะ สอนแบบ ละเอียดจริงๆนะครับ ทุกขั้นตอนนะครับ จากนั้นนะครับเมื่อเราสร้าง guideline ศูนย์จุดห้า ได้แล้วนะครับ เราก็จะมาเก็บผมด้านล่างออกไปนะครับผม การเก็บผมด้านล่างให้มีความขาว ใกล้เคียงมีดโกนมากที่สุดเนี่ย เราควรจะใช้ตัวกันขอบนะครับ ไถย้อนขึ้นไปนะครับผม ไถย้อนขึ้นไปให้ รอบศีรษะแบบนี้นะครับ ก็จะได้ความสั้นนะครับของฐานทรงเนี่ย ที่มันขาว ใกล้เคียงกับมีดโกนนะครับผม มันก็จะทำให้เราเนี่ยทำงานได้ง่ายขึ้นนะครับ เวลาเฟดเนี่ย งานมันก็จะดูเงามากยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับ จากนั้นช่างต้านะครับจะใช้เบอร์สามนะครับ เก็บผมด้านบนนะครับ เพื่อให้ผมด้านบนเนี่ยมีความเรียบเสมอกันนะครับ จากนั้นนะครับช่างต้าก็จะใช้เบอร์ หนึ่งจุดห้า นะครับผม ในการไถ จากแนวเฟดนะครับผมขึ้นไปนะครับ เพื่อให้เชื่อมนะครับกับเบอร์สองนะครับ ช่างต้าจะใช้เป็นเบอร์ หนึ่งจุดห้า นะครับ ในการ ปรับฟันด้านข้างนะครับแทนนะครับผม หลายคนอาจจะมองว่าเอช่างต้าใช้เบอร์หนึ่งทำไมถึงบอกว่า หนึ่งจุดห้า นะครับ ช่างต้าใช้เบอร์หนึ่งก็จริงนะครับ แต่ว่าช่างต้าเนี่ยได้มีการปรับฟันด้านข้างนะครับ ถ้าการปรับฟันด้านข้างเราก็จะบวกเข้าไปด้วยนะครับ ศูนย์จุดห้า นะครับ ก็จะกลายเป็นเบอร์ หนึ่งจุดห้า นั่นเองนะครับผม งงไหมครับผม เบอร์ หนึ่งจุดห้า ของการปรับฟันแบบนี้นะครับ ก็จะทำให้ได้เส้นผมเนี่ย ที่ตัดได้สั้นกว่านะครับ เบอร์หนึ่ง ที่เป็นเบอร์หนึ่งที่เป็นบล็อกเลยนะครับ อันนี้เราก็จะไถจากแนวเฟดด้านล่างขึ้นไปนะครับผม เป็นการไถให้แนบนะครับ แล้วก็ไถย้ำๆ ไถให้รอบศีรษะด้วยเบอร์ หนึ่งจุดห้า นะครับผม จากนั้นนะครับ ช่างต้าก็จะมาไถด้วยเบอร์หนึ่งนะครับ จากแนวเฟดนะครับผมขึ้นไปกึ่งกลางของเบอร์ หนึ่งจุดห้า นะครับ โดยการใช้การปรับคันโยกขึ้นมานะครับ แบบนี้ก็จะกลายเป็นเบอร์หนึ่งนะครับ ช่างต้าก็จะไม่ต้องไปเปลี่ยนฟันรองให้เสียเวลานะครับ ไถด้วยเบอร์หนึ่งนะครับผมจากแนวเฟดนะครับ ขึ้นไปกึ่งกลางนะครับผมของเบอร์ หนึ่งจุดห้า นะครับ ให้รอบศีรษะนะครับ เห็นไหมครับผม แบบนี้นะครับ การไถให้นวลนะครับ ให้เนียนนะครับผม ช่างใหม่เนี่ยอาจจะไถ ยังไม่นวลไม่เนียนเนี่ยเป็นปัญหานะครับ การไถให้นวลให้เนียนนะครับ เราก็ ไถ ย้อนนะครับกับเส้นผมของลูกค้านะครับ เห็นไหมครับ ความต่างก็จะเกิดขึ้นนะครับผม ฝั่งนี้เมื่อเราไถด้วยเบอร์หนึ่งก็จะมีความนวลที่มากกว่านะครับ หรือถ้าเป็นเส้นผมที่เป็นเส้นใหญ่นะครับ การตัดทรง skin fade เนี่ย มันก็จะทำให้การไถให้นวลให้เนียนมันค่อนข้างที่จะยากนิดนึงนะครับ เพราะด้วยผมที่เส้นใหญ่นะครับ ใช้หลักการไถให้ย้อนเส้นผมนะครับ เพื่อให้เส้นผมเนี่ยขาดได้เท่าๆกันนะครับ จากนั้นเนี่ยเราก็กดปัตเตอร์เลียนนิดนึงนะครับ วางน้ำหนักนิดนึง จากนั้นก็ไถย้ำๆ ไถย้อน ไถย้ำๆ ไถซ้ำๆนะครับ เพื่อให้เส้นผมเนี่ยขาดได้เท่าๆกันนะครับผม ก็จะทำให้การตัดทรง skin fade มีความนวลเนียนที่มากขึ้นนะครับ บางคนเนี่ยไถแค่รอบเดียวนะครับ แล้วบอกไม่เนียนนะครับ ก็เป็นไปไม่ได้นะครับ เพราะเส้นผมเนี่ย ยังขาดได้ไม่เท่าเท่ากัน ก็จะทำให้ทรง skin fade ดูมีคลื่นนะครับ เป็นด่างๆ ดูแบบไม่นวลไม่เนียนนะครับ เราก็แค่ไถย้ำๆ ไถซ้ำๆ แล้วไถให้ย้อนกับเส้นผมนะครับ เพื่อให้เส้นผมขาดเท่าๆกัน แค่นี้เนี่ยทรง skin fade ก็จะได้ทรง skin fade ที่นวลเนียนแน่นอนนะครับ และต่อมาช่างต้าก็จะใช้เบอร์ ศูนย์จุดห้า นะครับผม มาเก็บรอย เฟดนะครับผมเก็บรอยเชื่อมนะครับ รอยเชื่อมนะครับอยู่ตรงไหนนะครับเราก็ไถ เก็บขึ้นไป เก็บขึ้นไปกึ่งกลางของเบอร์หนึ่งไถ ย้ำๆนะครับเหมือนเดิมเลยนะครับการไถ ลบแนวเชื่อมของเฟด ไถย้ำๆไถซ้ำๆในจุดจุดเดิมนะครับผมเห็นไหมครับ แนวเฟดก็จะเริ่มจางหายไปแล้วนะครับผม การไถเราไม่ได้ไถครั้งเดียวนะครับ แล้วผมมันจะขาดได้หมดนะครับ การไถ ควรไถ ย้ำๆซ้ำๆสะบัดข้อมือนะครับเห็นไหมครับแล้วลงน้ำหนักนิดนึงนะครับถ้าเป็นผมเส้นใหญ่เนี่ยควรลงน้ำหนักนิดนึง นะครับผมเพื่อให้เส้นผมขาดได้เท่าๆกันนะครับก็จะทำให้แนวเฟดเนี่ย เริ่มจางหายออกไปนะครับ นี่นะครับแบบนี้เลยนะครับ แนวเฟดของเราเนี่ยก็เริ่ม ที่จะจางหายออกไปแล้วมีความ เนียนที่เท่ากับฐานทรงแล้วนะครับผม และที่สำคัญเลยนะครับ แปรงปัดเนี่ยสำคัญเลยถ้าเราจะตัดแบบเฟด นะครับหลายคนอาจจะสงสัยว่าคำว่าเฟดคืออะไรถ้าเป็นช่างใหม่นะครับคำว่าเฟดก็คือการตัด ที่มีการไล่ชั้นของเบอร์แบบละเอียดหรือว่าฐานทรงที่เป็นฐานทรงขาวๆแบบนี้ครับ ก็จะเรียกว่าเฟดก็คือการไล่เบอร์ไล่เฟด จากผมที่หนาลงมาเป็นผมที่บางที่สุดจนฐานผมขาวแบบนี้ก็เรียกว่าเฟดนะครับ ถ้าเป็นการตัดธรรมดาก็คือ การตัดเปิดฐานทรงด้วยเบอร์สองแล้วจบนะครับไม่มีการไล่ชั้นของเบอร์ให้ละเอียดแบบนี้ ฐานทรงก็จะไม่ขาวแบบนี้นะครับ แต่ถ้าเป็นการตัดไล่เฟดก็จะมีความละเอียดที่มากกว่านะครับแล้วก็ ต้องใช้ทักษะแล้วก็ใช้การฝึกฝนที่ ค่อนข้างมากกว่านะครับผมแล้วก็ตัดยากกว่าด้วยนะครับอันนี้ก็เป็นกำลังใจให้กับ น้องๆพี่ๆทุกคนที่เพิ่งเริ่ม ในสายอาชีพตัดผมก็ ขอให้เราฝึกนะครับผมฝึกตามคลิปนี้ไปเลยครับดูขั้นตรงขั้นตอนนะครับให้เรียบร้อยนะครับ ขั้นตอนในการตัดผมเนี่ยเป็นสิ่งที่สำคัญมากๆนะครับ ถ้าเราจำขั้นตอนได้ก็จะทำให้เราตัดทรงเฟดออกมาสวยแบบนี้นะครับ อันนี้นะครับผม ผมก็จะเก็บด้วยเบอร์ศูนย์นะครับ อีกรอบหนึ่งนะครับ เก็บด้วยเบอร์ศูนย์นะครับผมอีกรอบหนึ่งนะครับ ตรงแนวเฟดนะครับที่เราเปิดฐานทรงแนวเฟดไว้นะครับ เราก็จะเก็บด้วยเบอร์ศูนย์ไถขึ้นไปเล็กน้อยนะครับผม ไถเก็บด้วยฟันปลาปัตตาเลี่ยนนะครับ ตอนนี้นะครับก็อยู่ในขั้นตอนของการเก็บรายละเอียดของแนวเฟดนะครับ การสังเกตเป็นสิ่งที่สำคัญและจำเป็นมากๆนะครับ สังเกตนะครับว่าตรงไหนที่ยังมีรอยเชื่อมนะครับ ตรงไหนที่ยังเป็นขอบนะครับที่ชัดเจนมีรอยเชื่อมที่ยังไม่ได้เก็บนะครับ เราก็เก็บให้ละเอียดนะครับ ก็จะออกมาได้ทรงเฟดเนียนๆแบบนี้นะครับ จากนั้นนะครับเราก็จะมาเก็บรายละเอียดด้านบนนะครับ ด้วยเบอร์สองนะครับผม เก็บรายละเอียดด้านบนด้วยเบอร์สองนะครับ เราก็จะไถให้รอบศีรษะเลยนะครับ แบบนี้นะครับ ไถเก็บรายละเอียดอีกรอบหนึ่งนะครับ นะครับผมไถให้รอบศีรษะเลยนะครับและต่อมานะครับช่างต้าก็จะมาเก็บรายละเอียดผมด้านบนด้วยหวีนะครับ เราก็จะเก็บรายละเอียดผมด้านบนด้วยหวีอีกรอบหนึ่งนะครับ เพื่อให้เกิดความนวลความเนียนแล้วก็ตรงตอที่มันชี้ออกมานะครับ ตรงไหนที่มันชี้เราก็เก็บด้วยหวี เพื่อให้มีความละเอียดมีความนวล smooth กันนะครับ ทรงผมก็จะไม่ดูมีเส้นผมที่ชี้ออกมานะครับผมอันนี้เราก็ต้องดูกระจกนะครับ เพื่อให้เห็นนะครับว่าเส้นผมตรงไหนที่ยังยังชี้ออกมายังยาวและต่อมานะครับเราก็เก็บรายละเอียดด้วยมีดโกนนะครับ ผมฐานของผมนะครับ ลูกผมเก็บให้เรียบร้อยนะครับ จากนั้นเนี่ยก็เป็นอันเสร็จสิ้นแล้วนะครับ ทรง skin fade นะครับผมแบบนวลๆเนียนๆแบบนี้นะครับ ถ้าใครคิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์ก็อย่าลืมกดติดตามให้กับต้าร์บาร์เบอร์ กดไลค์กดแชร์เข้าไปเลยนะครับผม ถ้าใครที่สนใจอุปกรณ์ตัดผมนะครับผมปัตตาเลี่ยนลับคมเนี่ยก็สามารถสั่งซื้อมาที่ร้านต้าร์บาร์เบอร์ช็อปได้เลยนะครับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ